เพื่อนๆลูกชายของเพื่อนค่ะ ไม่เอาเงินกับเขาตัดตั้งแต่เขายังเด็กเด็กจนเป็นหนุ่มแล้ว Lilla sonen <laughs> รักเหมือนลูกชายคนเล็กเลยค่ะ Jag sa jag gillar det som barnen. โอเค เสร็จแล้วเพื่อนๆรอจ้ะ Snygg <laughs> ดู snygg เนาะ บอกว่าเอาทรงเดียวกันกับเพื่อน เมื่อกี้นี่ค่ะ แต่ด้านหลังนี่จะเอาสั้นกว่าค่ะด้านข้างให้เหมือนกัน ไม่อยากตัดผมวัยรุ่นทรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆเหนื่อยพลาดเหนื่อย ต้องมาประดิษฐ์ประดอย อยากตัดแบบนี้ทั้งวันนะเพื่อนๆง่าย 20 นาทีก็เสร็จ